สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอเข้าเมืองนะครับเย้ วันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ การ react เพลงไทยนะครับผมโดยที่เพลงเนี้ยเป็นเพลงซิงเกิลที่ สาม แล้วของหนู เมเลเมเลเมเนเมเนเมเนนานุภาเมเนดานุภาเมเลเมเลนะจ๊ะโดยเพลงนี้มีชื่อว่า หนูทำเองเพลงมันสนาดทำเองเทียนประดังจะทำเองอ่ะได้ยินมาคร่าวๆประมาณนี้เพราะไปฟัง interview นั้นนี้นี่นั่นมา ซึ่งเพลงเนี้ยเป็นเพลงของ MILLI featuring by FIIXD ไม่รู้จักนะจ๊ะ ชื่อเพลงว่าหนูทำเอง produced by NINO จาก ค่าย วาย ยู พี พี หรือว่ายับนั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเพลงเนี้ยกับ สองเพลงแรกที่ผ่านมา จะเป็น feel ต่างกันมากมายนะจ๊ะ ไปกันเลย โอ้ ดูแบบ Beyond นิดหน่อยเนาะ
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอได้จัดการเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอได้จัดการเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
เพลงมัน feel แบบ
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
ถ้าในสไตล์ตามิน
อยากจะทำ อยากจะทำมึงจะทำอะไรมึงก็ทำดิไม่กล้าไม่กล้าตัวสิ่งที่แค่ข้างหน้ามึงเลยเป็นมนุษย์ป้าไปจนตายไปจนสิ้นมึงไม่เคยลองแต่สเต็ปจะมาวิ่งแล้วมึงรออะไรหรอเลยลบ
ใช้ ใช้หุ่นยนต์โบทในการถ่ายอ่ะ เพลงมันจะแบบ dark dark นิดหน่อยสำหรับตังเมนะตังเมรู้สึกว่าเพลง dark dark เนี่ยใช้โบทในการถ่ายอ่ะ โอ้ย โอ้เพลงนี้ สิบแปดบวกอยู่นะ
มึงไม่เคยเชื่อแต่ก็เสือกจะมาเคลมมึงมามึงแก๊กแต่ที่แค่ตามเทรนด์ if you give me real life กูยิงมึง bang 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 พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอได้จัดการเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนู
ทำไหม
พี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอได้จัดการเอง
ไหม โอ้
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
ว้าว
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
วู้ โอ้ เนี่ยใช้โบว์ถ่ายอ่ะ เดี๋ยวนี้ เอ็ม วี หลายๆ เอ็ม วี จะใช้แบบโบว์การถ่ายเหรอ
กูเลยไม่ได้ห้างชิวๆไว้คลาวบินยังกู เอ ดี วี มาบินกูก็ไม่ได้เงิน no talking พวกกินมาหาได้ปลากินแต่ว่ากูไม่สนช่างพ่อมึง ถ้าฟอร์มมันตกอยู่ในคลับ
Oh my god
ไม่สนใจเธอจะมาหรือจะไปกูไม่ก็ชินเพราะว่ากูไม่มีใจให้เธอกูก็อยากชิลแล้วก็เธออยู่กับแก๊งชีคำสวรรค์นะฟังกูมาแก๊งกูเลยจะกลับให้เธอไปช่วยตัวเอง
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเอง
แต่แบบเพลงติดหูนะ
พี่ไม่มั่นใจ
แต่แบบโอ้โหเพลงนี้เนื้อหาหนักเหมือนกัน
ทำเองเดี๋ยว
ถึงจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่บ้องแมวหนูจะบาเลงพี่ไม่มั่นใจพอได้จัดการเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
ว้าว จบแล้ว อืมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับเพลงหนูทำเอง ซึ่งเอาตรงๆไหมก็เป็นเป็นแนวเพลงที่ตังเมเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เป็นแนวเพลงที่สำหรับตังเมตังเมจะจัดอยู่ในโซน dark ๆนิดนึงแล้วเนื้อเพลงก็อู้ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งอ่าเอาเป็นว่าเนื้อเพลงติดหูเพลงมันสนาจะไหมตอนนั้นเราจะไหมเพลงนั้นเราจะมาแล้วเพลงนั้นเราจะการเองเนี่ยเออก็มีความแบบได้อยู่นะอยู่แต่ก็ ตังเมเข้าไม่ค่อยถึง กลับขอโทษด้วยนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็คือเรามาดูเพลงซิงเกิลที่สามมิลลิแล้ว เรามาดูการเติบโตของน้องไปเรื่อยๆว่าดนุภาจะโตขึ้นไปในทางไหนและก็จะทำออกมาได้ดีแค่ไหน หวังว่าปีนี้จะเป็นปีของหนูนะจ๊ะมิลลิโอเคครับผม ตังเมต้องขอตัวไปแล้วนะครับผมวันนี้ตังเมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผมสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วคราวหน้าตังเมจะมา react อะไรอีกฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย พี่มิสนาดุชาเมเพดดาดา